ผมก๊อฟนะครับผมก็ ทำเกี่ยวกับผลิตแผ่นใต้ท้องรถครับผมก็แบรนด์ SKy DriVe ครับ
ซื้อเครื่องมาถึงปุ๊บต้องมาลองตัดลองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ครับทิ้งเยอะ
เสียเยอะทิ้งเยอะ
ทิ้งเยอะ ทิ้งเยอะกว่าจะได้ชิ้นหนึ่ง ผมอยู่ถนนสุขาภิบาล 5ครับผม
มีซอยไหม
ซอย 34ครับ
เราต้องบอกเลขซอยด้วยนะ
เปิดซอยด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเขามาถามหาว่าอยู่สุขาภิบาล 5 แถวไหน
ครับ ของผมทำมาอยู่โดยประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ จริงๆแล้วก็มีทุกแบบเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถซิ่ง ที่จะโหลดเตี้ยเนาะจะมีปัญหาเรื่องแผ่นใต้ท้องที่จะหลุด ข้อดีนะครับคือก็ตัวแผ่นนะครับเป็นอลูมิเนียม มันก็จะทนรับแรงกระแทกแล้วก็ปัญหาเรื่องชิ้นเดิมหลุดที่เขาของเดิมเขาจะให้จากโรงงานจะเป็นพลาสติก
อืม
ครับ ถ้าเทียบกับของเดิมที่เป็นชิ้นพลาสติกก็อาจจะหนักขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หนักขึ้นมากอะครับอาจจะเวลาใช้งานหินกระเด็นโดนนะครับโดยวัสดุของตัวโลหะมันก็จะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ข้อเสียที่แบบ รับไม่ได้ทั้งหมด
ก็คืออยู่ในพื้นฐานของคนที่รับได้อยู่แล้ว
ใช่ของ ทั่วไปใช่ครับ
อืม ถ้ารถที่ไม่ได้มีเราไม่มีแบบเราไม่มีเลยขั้นตอนการทำยังไงบ้าง
ขั้นตอนการทำนะครับของผมก็จะให้ลูกค้ารถเข้ามาแล้วผมก็จะวัดจากตัวรถเลย
อือฮึ ครับ
วาดแบบแล้วก็ไปเขียนแบบในคอมครับ
ใช้เวลานานเลยพี่ถ้าเกิดรถไม่มีแบบเลย
รถไม่มีแบบ ก็ถ้าทั่วไปนะครับก็จะประมาณ1 วัน
อ๋อ1 วัน
เช้าแล้วก็รับเย็นหรือว่าถ้าดูความยากของตัวงานก็จะอาจจะต้องทิ้งรถ
ลูกค้าก็ทิ้งรถไว้ก็ได้นั่งรอก็ได้
ใช่หนึ่ง ใช่1 ถึง 2 วันนะครับถ้าโดยประมาณนะครับเฉลี่ย
แล้วถ้ารถที่มีของมีแบบไปแล้วพี่
มีแบบอยู่แล้วก็คือเข้ามาได้เลยครับก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณ20 ถึง 30 นาที
โอ้โหเร็วนะ20-30 นาทีแป๊บเดียวเองรถที่แบบยอดนิยมจะเข้ามาติดบ่อยๆจะเป็นรถรุ่นไหนพี่ครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นฮอนด้าครับ
ฮอนด้าเลย
ฮอนด้าก็จะเป็นแจ๊สซิตี้ซีวิกอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ
เพราะว่ารถ
รถซิ่งรถบ้านก็ติดได้หมดเลย
อ่า ใช่ครับรถซิ่งรถบ้านติดได้หมดเลยครับ
ตัวแทนจำหน่ายเงี้ยมีกี่สาขาพี่
อ่า ตัวแทนมีกี่สาขาเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เกือบทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็เกือบ
เราก็เป็นคนผลิตแล้วก็ส่งไปหรือว่าไง
ก็แบ่งเป็น ใช่ครับก็จะเป็นตัวแทนที่จะรับจากเราแล้วก็
อ๋อ
จะขายอะครับ
อืมแล้วช่องทางการติดต่อล่ะพี่
ช่องทางการติดต่อนะครับผมก็จะหลักๆเลยก็จะเป็น Facebook
ครับ
Facebook ก็จะเป็นแผ่นปิดใต้ท้องรถยนต์ SKy DriVe ครับ
สกายได
ครับผมจะมี TikTok อะครับ
TikTok ชื่ออะไรพี่
TikTok ก็จะเป็น SkyDrive TH
ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยครับ
เบอร์นะครับก็ 0823240035
แล้วมีคนโทรมาแล้วรับเลยใช่ไหม <laughs> นี่วาดแบบเสร็จแล้วเหรอพี่
รับครับรับ เสร็จแล้วครับเราวาดมันลงไป
อ่าฮะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้เราต้องการเหมือนกับ test ดู confirm ว่าโอเครูตรงอะไรเงี้ย test ก่อน
อื มตัวนี้เขาเรียกเครื่องตัดแบบไหนพี่ก๊อฟ
เป็นเครื่องตัดตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์ครับ
อ๋อ
เป็นเครื่องตัดเลเซอร์
เมื่อก่อนถ้ายังไม่มีเครื่องอ่ะพี่ใช้แบบใช้วิธีไหนตัด
ถ้าในยุคแรกของผมเลยครับผมจะใช้มือตัดเลย
อ่าฮะ แสดงว่าเวลามันก็ต้องนานขึ้นใช่ไหมหรือว่าเขาต้องรอให้ลูกค้าออเดอร์มาก่อน
ใช่ครับ ช่วงนั้นก็ใช่ก็คือออเดอร์แล้วก็สต็อกไว้บ้างรุ่นที่เขานิยมหรือมีแต่ก็ระยะเวลาทำก็นานกว่านี้
อืม อืมรอบนี้คือทำอู่ใหม่ลงทุนใหม่ใหม่หมดเลย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะลอง วาด mark แบบดู แต่มันอาจจะไม่เห็น
อ๋อมันเหมือนกับเราวาดรูปแล้วมันจะต้องทำแบบ โครงร่างก่อนถูกไหม
โครงร่างแล้วเรา ก็เอาแบบที่เราวัดอะครับมาดูว่ามันตรงไหม
อ่าฮะ อ๋อ
ถ้าตรงก็ตัดได้เลย
อ๋อพอมันตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาไอ้ที่เราทำแบบกับรถไว้เนี่ย
ใช่ครับ
เอามาวางทาบ
เอามาวางภาพ
ว่ามันตรงกันไหม
ใช่ตรงอันนี้คือแบบง่ายๆ
อ๋อ
และก็ ชัวร์
อืม
มากกว่าที่เราจินตนาการนะครับว่า
อ่า
วางยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้คือเป๊ะกว่า
เป๊ะกว่าครับแล้วก็ลด
เคยแบบซื้อเครื่องมาใหม่ๆแล้วพอเวลามาตัดแล้วไม่ตรงมีไหม
ไม่
ซื้อเครื่องมาถึงปุ๊บต้องมาลองตัดลองอะไรอย่างเงี้ย
เอาใช่ครับทิ้งเยอะ
เสียเยอะทีเยอะ
ทิ้งเยอะ ทิ้งเยอะกว่าจะได้ชิ้นหนึ่ง
<laughs> กว่าจะได้มาหนึ่งอันเนี่ยยากอยู่นะนานอยู่นะครับไม่ง่ายที่ขนาดมีเครื่องไม้เครื่องมือนะ
ยากครับ ยาก
แต่ถ้าอันไหนที่แบบมีแบบอยู่แล้วก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับก็คือถ้าตัวนี้มันก็คือได้แบบแล้วครับถ้ามันได้แล้ว
สั่งตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมพอตัดเสร็จแล้วเวลาเราจะทำให้มันเข้ารูปเข้าทรงก็คือต้องไปนู่นเครื่องนู้นใช่ไหมพี่
อันนั้นจะเป็นเครื่องพับอะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือพับเอาขอบเอาเหลี่ยม
ใช่ใช่ครับ
ให้มันตรงใช่ไหมแต่ถ้าอันไหนตรงๆแล้วก็ไปอย่างนี้เลยเจาะรูแล้วก็ขึ้นตั้งเลย
ใช่ครับ ได้เลย ใช่ครับ ใช่ครับแต่ชิ้นนี้มันคือชิ้น
อ๋อ
ตรงกันชนหน้าครับ
อ๋อเราไม่ได้ปิดทั้งหมด
ทีนี้ ใช่ลูกค้าคืออยากแก้ปัญหาที่ว่าพลาสติกเดิมเขาหลุดบ่อย
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้ มาเป็นให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันโอกาสหลุดมันน้อยลง
อ่า คือถ้าเราวาดให้มันเข้ารูปเสร็จปุ๊บที่เหลือเราก็มาแต่งเรื่องความสวยงาม
ใช่เรื่องความสวยงามเรื่องลักษณะ
ลบดูเหลี่ยมดูคมมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ดีนะ มันจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบตัดมือเจียมือนะพี่นะ
ใช่ครับ
เราใช้เวลาตัดกันไปแค่ กี่วินะ
กี่วิ
ประมาณนาทีนึงนะ
นาทีหนึ่งพี่ใช่
นาทีนึงตัดเสร็จแล้ว
แล้วเกือบนาที
ถ้าเป็นไฟเบอร์อยู่ก็แง
56
แง แงยังไม่เสร็จสักที
อันนี้มันจะไวหน่อย
เนี่ยไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว เสียเวลาวาดแบบประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็มาลบคมใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ก็เก็บหน่อยครับเก็บคม
เก็บขอบ ปลอดภัยเราด้วยปลอดภัยลูกค้า
ใช่ครับ
คนที่จะมาทำงานต่อจากเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงเราดูนะ มันไม่ได้ส่งมาจากต่างประเทศเลยเนี่ยของจากบ้านเราเลยอยู่หน้าบ้านผมเลย
ใช่ เดี๋ยวนี้ไปลองว่าจะตรงไหม ไปลองไปลุ้น
ไปลุ้นต้องลุ้นด้วยพี่
ต้องลุ้นต้องลุ้น เพราะทำชิ้นแรกก็ตื่นเต้นตลอดเลย
จริงป่ะตื่นเต้นนี่ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือ
อะไรเนี่ย
มันจะตรงไหม
อ๋อ
โอเคตรงอยู่ครับ
ตกลงตรงนะ
ตรง
ชัวร์นะ
ตรงอยู่
<laughs> ดูตรงไหนว่ามันตรงไม่ตรง
เนี่ยพี่จะรูยึด
อ๋อพี่เจาะรูไว้แล้ว
แล้วก็ ใช่ก็อีกอย่างหนึ่งอะครับของผมอะถ้าของชิ้นเดิมๆส่วนมาก ที่มารถถ้าเราสังเกตมันจะเป็นคลิปล็อกของผมก็จะเป็นน็อต
ใช่ อ๋อเขาเรียกยิงอะไรนะ
เป็น rivet nut
รีเวท รีเวทนัท
rivet น็อตเป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป
อ่า ใช่ขันเข้าไปก็
อาจจะต้องมีการเจาะแล้วก็ยึด
อ่าใช่
มันมีรูอยู่แล้วป่ะ
บาง บางบางรุ่นบางรุ่นอาจจะต้องเจาะ
อ่า อ่า
บางรุ่นเขามีรูอยู่แล้ว
มันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับรถอยู่แล้ว
จริงๆไม่ครับ
อ่า
ใช่จริงๆจริงๆไม่มีผลเสียอะไรเลย
นิดเดียว แข็งแรงด้วยนะ
ใช่ครับ
ขอถ่ายตอนที่มันตรงเนี่ย
เนี่ยตรงเลย
ตรงจริงเว้ย ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ไม่ต้องลุ้น
อันนี้เราทำอะไรต่อพี่กอม
อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะปั๊มโลโก้อะครับ โลโก้
โลโก้หมายถึงโลโก้ของพี่เองใช่ไหมสกายได
โลโก้ของใช่ใช่สกายไดใช่
อ๋อก็มีอันนี้จะเป็นเครื่องปั๊
เครื่องปั๊ม
มให้มันยุบลง
ใช่ครับปั๊ม
แล้วก็มีโลโก้ติดไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้
อ๋อมันจะกดลงไป
ใช่ครับ
นี่ไงบุ๋มและ เราก็จะเอาโลโก้ไปติด
ใช่ครับ
สีฟ้านี่เราก็ไม่ได้ลอกออกให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับ อ่านลอกครับ
อ๋อลอกเหมือนกัน
จริงไอ้ตัวนี้มันเป็นฟิล์มกันรอยครับเวลาเราเนี่ยยกเวลาเราขูดอะไรเงี้ยครับ
อืม ทำงาน
มันจะกันรอยแล้วพอเราติดตั้งเสร็จเราก็ลอกออก
ลอกออกเลย สวยๆเราจะได้แผ่นเงาเงาใสๆสวยๆแล้วที่เหลือลูกค้าก็จะไปขูดอะไรก็เรื่องของเขา
ใช่ ใช่ ตามสบายเลยครับ